น้อง ทำอะไรกันดีล่ะวันนี้ฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะนุ่นนะ ใช่เราคุยกันไว้ว่าเราจะทำ <laughs> ทุ่งกังหัน ซึ่งไม่เป็นที่ ไม่ประสบผลสำเร็จสักทีนะเพราะว่าติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ผมหวังว่าในวันนี้ก็จะสามารถดำเนินการทำทุ่งกังหันกับ สัก จะบอกว่าทุ่งเลยมันก็มีแค่ประมาณ5อันเองนะที่วางแผนไว้ ตอนนี้มี2อันแล้วใช่ไหม เราก็จะคราฟ3 4 5ไม่รู้รอดป่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดู ใช้อะไรมั่งวะ อ๋ออันนี้ไม่ได้คราฟเนาะ rubber tungsten carbide steel exochip มันจะไม่มีปะถ้าไม่มีก็ craft ไม่ได้นะ ดูหน่อยเซมีไหม ไม่มีอีเวนต์อะไรเลยเหรอ trade platform มันน่าจะแลก ไอ้นี่ได้เนาะ exochip โอเคไม่มี อะไรอ่ะ อ๋อซิงเจียยู่อีซิงเจียยู่อีซิงหนีฮวักใช้เฮ้ยเท่ดีว่ะ เป็นตุ้มแดงๆนะฉลองตรุษจีนแปลกดี ไม่เหมือนโคมเลยเหมือนลูกตุ้มในหนังจีนมากกว่าที่แบบว่า แม่ทัพก็ชอบเอาไปหวดกันนะ โอเคเข้าเรื่องเถอะ งั้นเราก็มาโฟกัสเรื่องกังหันลมเราดีกว่านี่ไง iron graphene aluminum alloy โอเค เรามีอะไรอยู่บ้างอ่ะ มีอลูมิเนียม alloy iron มีผมจำได้ นี่ไง ได้ โอเคเก็บมาหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวระหว่างปริ้นเราก็จะไปหา ตัวอย่างเนาะไปหาที่ดาวอาร์ท็อกเหมือนเดิมคุณผู้ชม อันนี้ฮอนเดี๋ยวหาที่วางๆไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะไปไว้ไหน <laughs> โอเค อะไรบ้างนะ กราฟีนใช้แกไฟเว้ยแล้วก็ รู้สึกว่าแกไฟจะมีเยอะนะ แกรฟีนต้องใช้ไฮดราซีนด้วยผมจำได้ ไฮดราซีน ใช้แอมโมเนียม2อัน มีอยู่จำได้แอมโมเนียมอ่ะ นี่ไงเห็นปะ ฉันไปเก็บมาหมดแล้วฉันไปฟาร์มมาแบบเต็มอิ่มแบบเป็นเฟรมเลย แต่ว่าต้องหาแกไฟปะสฟาราไลท์ แล้วเป็นแร่ที่ไม่เคยเจอเลยนะ แกไฟเนี่ย ไททานไนท์โอเคไม่มีว่ะ อยู่ไหนแล้วจ๊ะแกไฟเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวทำไฮเดรซีนกันแล้วกัน ปรับ ต้องไปหาแกไฟใช่ไหม จริงๆอ่ะแกไฟก็หาบนดาวดวงนี้ก็ได้นะ จริงๆผมว่าเราต้องปลดล็อกระเบิดเว้ย เป็นสิ่งสำคัญมากเลยอ๋อ มีตัวอย่างวิจัยอยู่อันหนึ่งก็เอาไปวิจัยก่อน เพราะว่าระเบิดเนี่ยเอาไประเบิดยานแล้วก็จะได้ Exochip มาใช้ใช่ปะ เออเนาะ จำไม่ได้ด้วยว่าระเบิดใช้อะไรครับ นี่ไง ใช้ Explosive Powder 1ใช้ผงระเบิด1อัน โอเคแล้วก็ แกรฟีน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  แกรฟีน ใช้แกรไฟ1อัน ฉันจำได้ว่าฉันมีอยู่นะฉันปั่นก็ได้นะจริงๆเพราะว่า ฉันมีเยอะแยะเลยแหละคุณ จำได้ว่ามีเยอะมากเลยนะ ปืด ปืด ทำไม แกอ๋อมันเต็มแล้ว แกไฟได้2อันเองเหรอ อันนี้ก็ใส่คืนไปก่อนแล้วกัน ไม่สิ ไม่สิไม่เอาอย่างนี้ เก็บไป เดี๋ยวปั่นมาใช้ก่อนชั่วคราว ต้องไปหาแกฟีนเหรอแกไฟหาบน ดาวดวงนี้ก็ได้มั้งเอาน้องไปด้วยไปน้อง หมุนจะยังเราอะ หมุนนานมากกันนะเนี่ยเราอะฮะ ปังไปอาร์ทรอกกันดีกว่านะระหว่าง โอเคมันยังพิมพ์ไม่เสร็จแล้วก็ไปดีกว่า จะได้ไปหาตัวอย่างการวิจัยต่างๆมากมาย แล้วก็ลืมดูว่า Explosive Power มันคราฟจากอะไร ช่างมันเถอะไปอาร์ทอกดีกว่าไป จริงๆผมก็รู้สึกว่าผมจะเริ่มตันๆกับแรงบันดาลใจของเกมนี้แล้วเนี่ยอาจจะแบบ พักไปเกมอื่นก่อนไหมแล้วเราก็ ค่อยกลับมาเล่นในยามนึกได้ก็พูดอย่างนี้ทีไรก็ไม่ได้เล่นทุกทีนะ จริงๆก็ สามารถขุดแกนไปได้แล้วนะขุดเข้าแกนโลกแล้วก็ activate ไปเลย แล้วก็จบเกมไปซะแต่รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย challenge เท่าไหร่ไม่ค่อยมีอะไรทำ นี่มาถูกดาวใช่ไหม ถูกแหละมัวแต่โม้ ไหนวะ ยูไซ จำได้ว่าปักไปแล้วนี่ไง ฉันจำได้ว่าฉันปักไปแล้วจุดลงจอด แชวบ อ้าวดาวดวงนี้ไม่มีฐานปล่อยเหรอ เห็นไหมจริงด้วยเพราะว่าเอามาเพื่อที่จะใช้ตั้ง ไม่มีอะไรเกินคาด ไอตอนอุ้มก็ลืมดูไง แต่เดี๋ยวต้องเอาไฮโดรซีนเติมนะเนี่ย2อัน กลับบ้านก่อนเนาะ กลับบ้านกันดีกว่าเร็ว น่าจะปริ้นเสร็จแล้วล่ะ ปริ้นเสร็จแล้วไปติดตั้งแล้วก็เดี๋ยว part หน้า part หน้าได้ทำได้เลิกทำสักทีนะ part หน้า สำหรับระบบอัตโนมือ นี่ไงมาแล้ว มันใหญ่จนแบบว่า ยกเข้ามือเราไม่ได้ โอเคเดี๋ยว เอาไปจากโซนนี้กัน คือแต่ละดาวก็จะมีนอนด้วยนะ หรือจะทำ part แบบว่าสำรวจดีไหมสำรวจนอนอะไรเงี้ย เพิ่ม มาลูก ผิดทางแล้วลูกเอ้ย น่าจะทางนี้นะ เดี๋ยวนะ เบี้ยวๆ โอเค ถูกปะวะ แบบนี้แหละ เฮ้ย ก็สวยอยู่ <laughs> คือไม่เน้นการใช้งานนะฮะ เน้นสวย ไปอาร์ตทอกกันเถอะ ลืมอะไรปะวะ ไม่ลืมหรอกนะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค อาร์ทอก นี่ไง ไป part นี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่า คิดไม่ออกจะทำอะไร จริงๆ คุณผู้ชมผมคิดไม่ออกว่าผมจะทำอะไร แต่ผมก็ขี้เกียจจะขุดลงไปเพื่อจะไป activate แกนโลกไง ถ้าจะ activate ขอเป็น part หน้าได้ไหม ทำฟาร์มเสร็จไป activate อะไรเงี้ย คืออยากเราก็อยากเล่นแบบเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ แต่ว่า มันก็รู้สึกว่าจะเริ่มไม่มีอะไรทำแล้วไง เพราะชีวิตมันเริ่มจะสุขสบายแล้ว มันไม่ลำบากมัน part แรกๆ แล้วจะทำอะไรก็ดูเป็นเรื่องใหม่ไปซะหมดเลย แต่พอตั้งตัวได้คือแบบไปนู่นไปนี่ แม่เหมือนอยู่ปากซอยอะต่างดาวเนี่ย โอเค เชิญอาร์ตออกปากซอย1นะคะ อะไรเงี้ย บ้านอยู่ซอย2อีก แล้วก็ มันต้องปรับพื้น โอเค โดดขึ้นมา ขอปรับหน่อย ขอปรับหน่อย แล้วก็ หมุน โอเค มันเชื่อมถึงกันแล้วเนาะ แล้วก็ โอ้ แสดงว่า ต้องใช้2อัน เนี่ย แล้วก็มาอันเดียวไง อันนี้ไว้นี่ได้ อันนี้ หยุดเอาเมอะไรสักอย่างไปก่อน เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่ ไม่งั้นก็เอานี้ไว้นี่ อันนี้ใส่ไว้นี่ก่อน ไม่เป็นไร อันนี้เก็บไว้นี่ แล้วก็เอา บนหลังเรามา ปึ๊บ ข้าพเจ้าต้องการซัลเฟอร์จำนวนมาก ระหว่างนี้ก็ไปสำรวจโลกกันดีกว่า อย่าเรียกไปสำรวจโลกเลย เรียกว่าไปฟาร์มดีกว่า กำลังดู เฮ้ ลืมจริงด้วย เห็นไหม ไม่เป็นไร มีตัวนี้อยู่ เดี๋ยวยืมตัวนี้ มาก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ ไม่ได้ดิ ถ้าเอาแบบนี้แล้วฉันจะไปใส่แบตไว้ที่ไหน เก็บคืนปะ เออ อ๋อ มันต้องใช้ตัวนี้ด้วยลืม เราต้องขนตัวนี้มา แล้วก็อันนี้ใส่อันนี้ เอาอันนี้ใส่อันนี้ สุดท้ายก็ต้องไปเอาของอยู่ดีอ่ะเพราะลืมเอาคาร์บอนมา คือไม่ค่อยอยากเสี่ยงกับดาวตรงนี้เท่าไหร่เว้ย แต่ก็ขี้เกียจนะเอายังไงดีวะชีวิต ไปงี้แหละ ไป เดี๋ยว ไม่น่าเลย ดาวตรงนี้เหมือนจะบรรยากาศเป็นพิษยังไงก็ไม่รู้ว่ะ เอ้ย มันติดอีหยัง มันติดอีหยัง ติดอะไรอ่ะ แล้วมันติดอะไร มันติดอะไรคะคุณ ได้ละ มันอาจจะติดบั๊กที่เราปรับพื้นเมื่อกี้ โอ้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 ย <laughs> ชีวิตเอาพัง พังเบิร์ดพังเบิร์ด โอเค หาลูกเงาะกันต่อดีกว่า มันมีแต่อันเล็กอันน้อย ต้องหาอันที่มันพร้อมปล่อยจรวดใส่เราอ่ะ มันจะมีงอนเล็กๆอยู่ ออกไปไหนไกลก็ไม่ได้นะเพราะว่า ทรัพยากรไม่ค่อยจะมี เจอละอันหนึ่ง แต่เคลียร์อันนี้ก่อน เพราะว่าอันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน แล้วก็เคลียร์อันนี้ก่อน อันนี้แหละที่มีเงาะใช่นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ เงาะป๋อง เสียบ ผมไม่รู้ว่าถ้าเราปลูกตัวนี้แล้วมัน ถ้ามันขึ้นแล้วมันจะมีเงาะให้เราอีกไหมแต่ก็ลองปลูกไปก่อนแล้วกัน โอ้ เต็มเลยนะจ๊ะ เรียบร้อย อันนั้นก็ อันตรายนั่นน่ะไม่ใช่ไม่อันตราย แต่ว่าทำไม อันนี้กลับมาก่อน เห็นป่ะมันก็จะไม่หาศาสตร์แล้วเว้ย เพราะว่าเราเอามาปลูกไงมันเชื่องแล้ว เติมน้ำมัน เติมลมยางแป๊บ อันนี้มันจะได้เยอะไหมสงสัยอะต้นมันใหญ่ไง ไม่ได้เลยเลย โธ่อุตส่าห์เดินมา ปลูกไปปลูกไป จริงๆเราเอากลับถ้าต้นไม้เนี่ยสวยๆเราเอากลับไปปลูกที่ฐานน่าจะดีนะ เฮ้ย แต่มันต้องใช้ compound นี่หว่า มันต้องใช้ compound คุณผู้ชม ในการสร้างเครื่องปริ้นขนาดกลาง แล้วก็ เอาเรซินเนี่ยมาสร้าง เขาเรียกอะไรนะ สร้างแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ เนี่ยเห็นไหมที่เราปลูกไว้เล็กๆน้อยๆเต็มเลย คือกำลังสำรวจดูว่า ไปทางไหนดีวะ ที่มันไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ แล้วก็ สามารถเดินทางกลับได้โดยที่แบตไม่หมด เพราะถ้าแบตหมดนี่คือแบบว่าความพินาศบังเกิด อาสเลตมาน้ำมูก ก้อนขี้มูก เอามาทำไมไม่รู้เอามาก่อน โอเค หรือเราจะทำ part แบบว่า เจาะมาทุกดาวเลยทีเดียวแล้วก็จบไปเลย จบเกม เนี่ยได้4อันก็ยังดีนะ เนี่ยคือเอามา เอามา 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 แค่นี้ก็แค่นี้ แต่ซัลเฟอร์นี่น่าใช้เวลาสักพักเพราะว่า ไม่มีแพลตฟอร์มในการใส่มัน มา อันหนึ่ง ก็อันนี้ใส่3อันได้ไม่เป็นไร คือหยุดการทำงานไปแล้วเรียบร้อย เนื่องจากไม่มีพลังงาน ไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ อันนี้มันก็ไม่ใช่อันเล็กนะ อย่างว่าแหละไม่มีลมไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแต่ ฝุ่นควัน PM 2.5 ผมเจอเป้าหมายแล้ว เฮ้ย เราเก็บไปปลูกที่บ้านไหม ผมชอบอ่ะ กูเริ่มไม่ชอบมึงแล้ว คือ เอ๊ะ ผมเจอ compound เว้ย ใช่ compound ปะไม่รู้ คุณผู้ชมผมจะเก็บไปปลูกที่บ้าน ผมว่ามันสวยดี เดี๋ยว อันนี้มันสแกนได้ นี่ compound ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว อีกสักอัน โอเค ทำเครื่องปริ้นแบบเล็กขนาดเล็กแล้วก็เอาไปสร้าง เขาเรียกว่าอะไร เอาไปสร้าง แพลตฟอร์มมาใส่ มันอีกต่อหนึ่ง แล้วก็เอาโซลาร์เซลล์ติด ซึ่งไม่รู้ว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถใช้บนดาวดวงนี้ได้ไหมนะ เจอขี้มูกหนึ่งก้อน มาอาบ วิ่งชนอีกแล้ว เฮิบ โอเค ทำไมเรามาตั้งนานเราไม่เห็นวะ ตรงเนี้ย ว่ามี compound อ๋อ เราไม่ได้มาทางนี้เนาะ เราไปทางนู้นหมดเลย เราก็เลยไม่เจอ เดี๋ยว ขอเกลี่ยดินตรงนี้แป๊บนึงมันไม่เท่ากัน ผมต้อง craft small printer ก่อน small wind turbine small petroleum drill mod drill mod 2 drill solar fuel dynamic ไหนวะ small print นี่ไง เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าทำอะไรกับชีวิตได้มั้ง อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต อ๋อ มันเต็มแล้วอันหนึ่ง อ๋อ เราไม่ได้ไอ้นี่มันเนาะ นี่มีพลังงานขนาดเล็กอยู่ แล้วก็ small printer อยู่ไหนอะ สั่งไปแล้วนี่ ใช่ป่าวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยจำได้ว่าสั่งไปแล้วนะ ซอย ยังไม่ได้สั่งหรอ สั่งอีกรอบ ติดอยู่ที่ปืน เวนเสียของไหมเนี่ย นายรู้ไหมว่ามันสำคัญขนาดไหน โอเค แล้วก็มาเป็น small media printer compound 2 อัน เนี่ย แล้วก็เสียฟรีๆไปเลยอันหนึ่ง โอเค ไป compound ก่อนนะ เนี่ยมันมีแสงอาทิตย์เหมือนกันนะ จริงๆแสงอาทิตย์อาจจะเป็นที่พึ่งได้ในดาวดวงนี้ แต่ว่า อาจจะต้องใช้ในจำนวนที่ค่อนข้างเยอะหน่อย เพื่อที่จะให้แสงพอใช้ในการใช้งานในแต่ละวัน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เอานี่มาก่อน กำลังมองอยู่ว่าไม่มีขี้มูกแถวนี้ใช่ไหม จะเอาขี้มูกกับฐาน ไม่มีนะฮะ ไม่มี ไม่มี โอเค เช็ค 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 ซ้าย เช็ค ขวา เคลียร์ มา แล้วก็เอานี้มาปิ๊บเป็นมีเดียม แล้วก็ไปเอาเรซิน ขับรถไปเอาเรซินก่อน เรซินอยู่ฝั่งนู้น ถอยก่อน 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 เอารถไปด้วย เอาข้างหลังไปด้วย พ่วงไปด้วย จะได้แบบเผื่อเจอตัวอย่างการวิจัย จะได้เก็บกลับมาด้วย ไปทางนี้ใช่ไหม จำได้ แต่ว่ามันก็สวยแบบแปลกๆดีนะดาวตรงนี้ ดูสิ มันเป็นสีเขียวๆ มันเป็นแบบพอตอนกลางวันมันก็เป็นเขียวแบบอีกแบบนึง กูจะเริ่มไม่ชอบตรงที่มันมีหลุมแบบนี้ โอเค ปาบปาบปาบ ใช้3อันมั้ง โอเค ผมว่าผมต้อง ปลูกทิ้งไปอันหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังได้ จะไปแต่งบ้าน ที่ดูแบบ เราก็มีต้นไม้ดอกไม้หน่อยนะ จะได้สวยงาม แล้วก็ตั้งสถานีแล้วก็กลับบ้านกัน เนาะ เดี๋ยว เพราะว่ายังไงเป้าหมายวันนี้ก็ได้แล้วคือกังหัน5อัน โอเค ใช้เรซินในการคราฟ เดี๋ยวนะ อันนี้ไปติดไว้ที่รถ ติดไว้ที่นี่ก็ได้ โอ้กดผิด ไม่น่าเลย อ่ะล็อก อันนี้ไว้นี่ แล้วก็อันนี้มานี่ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวขอปรับพื้นตรงนี้หน่อย โอเค แล้วก็มา มันเป็นอะไรแพลตฟอร์ม ดูไม่ยากหรอกนี่ไงลายแพลตฟอร์ม น่าจะใส่เครื่องได้พอดีแล้วก็ อันนี้ อ่ะเก็บที่เดิม ผมว่าผมต้องไปเก็บ ออร์แกนิกมาบ้างละ นั่นแหละออร์แกนิกนิดหน่อย เอามา ผลิต โอเคติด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  แล้วก็เอาตัวนี้ออกมาเอาตัวนี้เข้าไปใส่ แล้วก็เอาออร์แกนิกมาเผาทำคาร์บอน ชึบได้ยัง ไม่ได้ทีนะเราเนี่ย เฮ้ย มันมีซ่อนแบบนี้ด้วยเหรอ อยู่ๆก็เจอไว้ให้ อ่ะ เก็บกลับบ้าน เก็บกลับบ้านให้หมดไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ภาพเรียบร้อย อ่ะอันนี้ได้ละ ต่อตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอเค ต้องเรียนลูกศรไหมไม่ต้องหรอกมั้งขี้เกียจ ปั๊บ แล้วก็เปิด เอาซัลเฟอร์มารัวๆ เดี๋ยวขอเช็คการทำงานแป๊บหนึ่งนะว่ามันใช้ได้ไหม อันนี้เผา มันจะไม่ได้เพราะใช้หลายๆอย่างพร้อมกันนี่แหละ แต่อันนี้มันผลิตนะแต่ไม่รู้ว่ามันทันหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าทัน ดูจากการแบบ เดี๋ยวนะ คือจะเผาเอาคาร์บอนมาก่อน คาร์บอนจะเป็นกว่าตอนนี้ คาร์บอนมาแล้ว ใส่เข้าไป แล้วก็ ตอนนี้มีแบตไหม ไม่มีเหรอ อ๋อมีก้อนหนึ่ง ควรจะ ทำ แพลตฟอร์มเล็กๆสำหรับติดตั้งแบตเตอรี่เนาะ ใช่ ใส่เข้าไป กดผิด แพลตฟอร์ม ขอดูก่อน นี่ไงเรซินอันพอดีเลย ใส่แบตเตอรี่ลูกหนึ่ง อันนี้ก็ต้องรอเต็มนะว่าจะได้ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เพิ่ม อ่ะล็อก แล้วก็ แบตเตอรี่จากรถย้ายมา ดาวดวงนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้อะไรเราก็เอาแบตจากรถนี่แหละเสียบค้างเอาไว้ แล้วเราก็เอากลับไป เอาสิ่งที่เราจะเอากลับไป โอเคพร้อมกับงานวิจัยขนาดใหญ่ ขอเช็คก่อนนะ กะว่ามารอบหน้าจะได้แบบเต็มๆไง แต่มารอบหน้ายังไม่คิดเมื่อไหร่อ่ะ ได้แล้วใช่ไหม โอเค ฉันวางใจแล้วฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะจะมาเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าให้ ซิลวาซิลวาอยู่ไหนเนี่ยซิลวา ไป ถึงแล้วบ้านเราบ้านเรา บ้านเราเองนะ ปึ๊บจริงๆอยากทำลานจอดยานใหญ่ๆเหมือนกันนะ มันจะได้เท่ๆไงไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้เอาไปวิจัยกันเลย อันนี้เราก็ เงาะเขียวเงาะแดงใส่เข้าไป คือรู้สึกว่าดาวอาถอกมันจะคุ้มที่สุดละในการ หาตัวอย่างการวิจัย เนี่ยเดี๋ยวโดนกูระเบิดแน่นะมึงฝากไว้ก่อน มันใหญ่เกินเอ๊ะ ทำไม อ๋อถูกแล้วถูกแล้วผมจำผิด ผมไม่จำผมมองมันเป็นเครื่องบดขยะ อะไร โอเค ฉันอยากให้มีลมพัดผ่านมามั่ง จะได้แบบว่า ดูผลลัพธ์ว่า มันเป็นเช่นไร แค่อย่างสวยเลยดูดิ คิดดูดิ โอ้นี่หมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้วว้าวเป็นไง ความพยายามในการทำมาหลาย part ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมไม่เน้นสวยอย่างเดียว <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม อะไรวะ Astroneer part นี้ ก็ เราก็ทำการ สร้าง กังหันลมจำนวน5อันตามที่เราหวังไว้ได้แล้ว เดี๋ยว part หน้าน่าจะเริ่มระบบฟาร์มละระบบฟาร์มอัตโนมัติถ้าใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ Astroneer part นี้ก็ต้องไปแล้วนะครับไปแล้วสวัสดีครับ